เข่ากับตรงไหนอีกนะ
เข่ากับตาเข่ากับตา
ตากับตา
โอเคหันหลังมา
ค่ะ
หลัง
เออไม่ใช่นั่งนั่งแบบผมอ่ะเออใกล้ๆผมหน่อยเดี๋ยวผมเอาเท้าวางนิดนึง
นั่งหันหลังค่ะนั่งหันใกล้ๆอาจารย์ใกล้ๆอาจารย์เขาเขามีปัญหาที่เข่ากับลูกตา
เข่ามันเอ็นขาดหน่อยนึงนะ
อืม
อืมลูกตาก็
ลูกตา
อืมมองดูดิข้างหน้าชัดไหมพี่
มันเบลอร์
เบอร์ไหม
ถ้าข้างที่ผ่ามาเบลอร์
ตาไปโดนอะไรเหรอ ตาไม่เป็นไร
ไม่จอเสื่อมเฉยๆค่ะจอประสาท
ประสาทตา จอประสาทตาเสื่อม
โอ้โหเสื่อมเลยเหรอ
แต่ว่าตอนแรกอะมันเห็นปกติแต่พอไปผ่าปุ๊บไม่เห็น
อืมไปผ่ามาเหรอ
ใช่
สายตามันสั้นมาก ผ่าไปข้างนึง
อ่ะพี่ดูข้างหน้าเห็นไหม
มันก็เห็นลางๆค่ะอาจารย์
อืมผมเสกตรงเข่าแล้วนะเสกผมว่าเข่าดีแล้วนะอ่ะพี่ลองเดินดูที่เข่าน่าจะหายแล้วนะ
เพราะข้าง อยากให้หาย
ผมอัดพลังจิตไปที่เข่าน่าจะหายแล้วนะ
แล้วเดี๋ยวตาให้หายจ้ะ
อ่ะ กระโดดเลย ดี ก้มถึงพื้นอ่ะถ้ามันไม่ปวดไม่เจ็บอะไรก็จบไปแล้ว
ถึงไหมอย่างงอเข่าเลยขี้โกง
ไอ้ไอ้ถึงไม่ถึงไม่เป็นไรหรอก
มันไม่ถึงไงสูงปกติมันก็ไม่ถึงอยู่แล้ว
ไม่ไอ้ไม่ถึงถึงไม่ถึงไม่เป็นไรแต่แต่ให้ดูสังเกตที่เข่าอ่ะถ้ามันหายปวดหายเจ็บอ่ะนั่นอ่ะพอแล้ว
อืม
มันเป็นไงพี่เข่าตอนนี้ หายปวดหรือยัง
ก็ ก็โอเคนะคะ
โอเคแล้วก็จบแล้ว
แต่ตา
อ่ะตา
สำคัญตาอาจารย์
อ่ะมาดิ
มาเร็วตา
งั้นผมขออนุญาตเอาเท้าวางหน่อยนะ
ค่ะ
นอนนอนเลยก็ได้พี่
ตอนไหนก็ได้
นอนหงายเลยก็ได้ ดีเอาหัวไปทางนี้พี่หัวไปทางพระเลย
หัวไปทางเก้าอี้ลูก ไม่อาจารย์
ถอดแว่นไหม
ถ้าตาหายโอ้ตาถอดอาจารย์
ไม่เลยไม่ถอดเลยค่ะ
มันก็ไม่ได้ทุกคนหรอกในคลิปอ่ะ
ใช่
แต่ว่ามีกรรมอะไรไหมก็รักษา
ก็ เคยเคยทำใช่ไหมเจบางคนก็หายบางคนก็ไม่หายแล้วแต่
ไม่มันหายจ้าทุกคนแต่มันดีขึ้นแต่แต่ว่าร้อยเปอร์เซ็นต์กับไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ไงแต่บางทีเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์บางทีอะไรเงี้ยเพราะต้องมาเหยียบหลายครั้งถึงจะดีขึ้นนะคะเจ้ากรรมบางทีเขาไม่ได้ปล่อยเลยทีเดียวอะค่ะ
เออ นี่เขาไป เขาไปช่วยคนกับผมมาเนี่ย ข้างนี้ใช่ไหม
ข้างนั้น
เอาสองข้างเลย <laughs> เอากัน
ไอ้ข้างนี้ผ่าไปแล้วเกี้ยวไม่อยู่
แต่มันดีขึ้นอาจารย์ทุกคนที่เขาเหยียบอะ
เออเอาไปสองข้างเลย ทำสองข้างเลย นี่ฝั่งนี้ เดี๋ยวเดี๋ยว ไหนท้องอยู่ไหน ท้อง
พุง
นี่
ลงพุง
ดี ดีแล้วเสกทั้งตัวเลยไหนๆมาไกลไง บินกันมาไกลไง แล้วกลับหาดใหญ่เมื่อไหร่อ่ะ
เอากลับวันอาทิตย์ค่ะอาจารย์
อ๋อดีแล้วเดินทางปลอดภัยรวยๆนะ
อันนี้หลานอยู่แถวเมืองนนท์อ้อมถูกอะไร
มีนบุรี
มีนบุรีค่ะอาจารย์
มีนบุรีก็ไม่ไกลแล้ว อ่ะลุกเลยชื่ออะไรนะ
ชื่อหงชื่อ
ชื่อเล่น
หงค่ะ
หง
ชื่อหงน้องหงน้องหงดูข้างหน้าเป็นไง ลงยัง ชัดขึ้นกว่าเดิมไหม
ต้องใส่แว่นดูไหมคะ
ก็ชัด ชัดนิดนึง
ชัดกว่าเดิมใช่ไหมศูนย์ถึงร้อยมันชัดขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์ ชัดขึ้นกว่าเดิมมากี่เปอร์เซ็นต์
มัน
ต้องลองใส่แว่นแบบเมื่อกี้อะค่ะที่เขาดูตอนแรกเขา
จะอธิบายยังไงดี
เอาตามความเป็นจริง
ใส่แว่นดูไงอาจารย์
ถ้าอธิบาย
ไม่ไม่
ก็
ตามความเป็น
ต้องต้อง
ต้องเอาตาม
จริงอ่ะ
ใส่แว่นไหมอาจารย์
เดิม
ไม่จำเป็น
ไม่เพราะปก
ไม่จะได้รู้จากเดิมตอนแรก
อ่าโอ
ปกติ
อาจารย์
เคอ่ะได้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 อ่ะ
ข้าง ปกติข้างนี้มันจะมันจะมันจะมีช่วงที่แบบ
ไม่เป็นไร เราลืมอดีตไปเลยเราเราไม่ได้ไปสนใจว่าเราเป็นอะไรมาเราสนใจว่าตอนเนี้ยการมองของเราอ่ะมันชัดขึ้นไหม
อ่า มันก็ประมาณประมาณไม่ไม่ชัดเดิมเท่าเดิม
เท่าเดิม
ใช่
มันแล้วมันเจ็บมันปวดอะไรไหม
ไม่
ไอ้ไอ้ที่มันเป็นอะไรนะเป็นอะไรนะ จอเสื่อม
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 จอเสื่อมมันมันทำให้เรามองไม่ชัดเหรอ
จอ
จอเสื่อมมันจะมีแบบเหมือนหยักไย่ดำๆอะค่ะอาจารย์
แล้วตอนนี้อยากย่ายมันมันออกไปยัง
ถ้าอยากได้ตอนนี้ไม่เห็นมันขึ้นอยู่กับตาล้าไม่ล้าพอมันล้ามันจะมีหยักไย่ขึ้นแต่ว่า ถ้าเกิดว่ามันไม่ไม่ล้ามันก็คือจะไม่ค่อยมีแต่ว่าเดี๋ยวนี้ข้างเนี้ยมันจะขึ้นดวงดวงแต่เนี้ยเออโอเควันเนี้ยเคลียร์
เมื่อกี้ที่ผมทำทำพิธีไปอ่ะ
ค่ะก็ข้างนี้ก็คือเคลียร์ก็จะไม่มีแบบพวกหยักไย่ดวงดวง
มันโล่งไปแล้วโล่งไปข้างหนึ่งแล้วใช่ไหมประมาณนั้น
อืมประมาณนั้น
โอเค
และอีกข้างหนึ่ง
อีกข้างก็คือเหมือนเดิม
เหมือนเดิมก็คือมันยังมองเห็นปกติใช่ไหม
เห็นเห็นค่ะแต่ว่ามันจะ
อันหนัก
อ๋อ
เห็นมันจะเห็นแค่ลางๆอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อตอนนี้ยังคือเมื่อกี้ผมเหยียบไปเนี่ย ฝั่งซ้ายเนี่ยไอ้ที่อยากย้ายมันไม่มีแล้วถูกต้องไหม
อืมค่ะ
แต่ฝั่งขวาเนี่ยมันยัง
เหมือนเดิม
ปกติเหมือนเดิมอยู่ถูกต้องไหม
อืมค่ะ
คือมองไม่ชัด
โอเค อ่ะนอนหน่อย อัดพลังไปเรื่อยๆแว่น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 
นอนหรอเราต้องใส่แว่นใส่แว่นแว่นไหมนะ
ฝั่งไหนเอ่ยฝั่งขวา
ขวาทางนู้น
ก็แล้วแต่ท่านภาคไงว่าท่านจะเหยียบฝั่งไหน
อ๋อ
ผมต้องสื่อ
อืมค่ะ
และท่านเป็นคนเหยียบ
อ๋อค่ะ
ผมมาราธนาพระพุทธเจ้าองค์แรกไงสมเด็จองค์ปฐมมาเหยียบให้ไง อ่ะ อ่ะน้องหงลุกขึ้นเลย ดูดิเป็นไง
อือฮึ
ใส่แว่นดู ดูดูไกลๆอ่ะถ้าเราเห็นมันชัดเจนกว่าเดิม มันก็จะดีขึ้นเรื่อยๆ
มันก็จะใกล้เคียงอันเดิม
ดีขึ้นเปล่า
ดีขึ้นไหม มันเมื่อกี้ใสกว่า
หมายถึงว่า
เมื่อกี้ตอนตอนลุกมาครั้งแรกใสกว่าแต่อันนี้ ขุ่นนิดนึงแต่ไม่เป็นไรมันจะใช่มันจะเป็นช่วง
อ๋อมันกำลังปรับ มันกำลังปรับ มันกำลังปรับ พลังที่มันอัดเข้าไปอ่ะมันจะปรับ เออ เอาเอ่ออ่ะมองใหม่ มองไกลๆ
ได้ไม่ไม่เป็นไรจ้ะ
มองไกลๆ มองใหม่ เออ
มันก็น่าจะประมาณเดิมนะคะ
ถ้ามันไม่ถ้ามันไม่ มันไม่
ไม่เป็นไรค่ะอันนี้อันนี้ข้างเดียวก็ได้ค่ะไม่ไม่ได้ซีเรียส
เออถ้าข้างเดียวมันดีแล้วก็โอเคแล้วล่ะใช่ไหม
โอเคค่ะ
ตาต้องขยันทำอาจารย์พอแม่แกขยันทำแกหายนะอาจารย์
พี่ว่า
อืม
ต้องมาทำเรื่อยๆอ่ะตามันไม่เหมือนอย่างอื่นอ่ะ
อืมต้องใช้เวลาพวกเนี้ย
ผ่าแล้ว
ใช่
พวกนี้มันใช้เวลา
ข้างขวามันผ่าไปแล้วใช่ไหม
เออ
ได้ไม่เป็นไรค่ะ
แต่ข้างซ้ายนั่นคือ
ถ้ามันโล่งถ้าเราถ้ามันมันไม่มีผลอะไรกับเรามากอ่ะถ้ามองแล้วเราโล่งเราเราอะไรอย่างเงี้ยก็อย่าไปกังวลมัน
อืม
แต่แต่หมอเขาบอกมีโอกาสที่จะเป็นอีกอาจารย์ข้างซ้ายที่เขาเขาดีขึ้นนี่แหละ
แต่ถือว่าตาแกดีขึ้นนะพี่อ้อเมื่อกี้เขามาหลี
มันก็ต้องมาทำเรื่อยๆ
ที่จอประสาทมันเสื่อม
นี่เขาเปิดพึ่งแล้วไม่หลีแล้วนะ
แต่ซ้ายนี่ก็ดีแล้วนี่เมื่อกี้ผมทำให้ก็น่าจะดีแล้ว
ข้างเนี้ยเขาจะหลีตอนแรกนะพี่
ข้างขวาที่
นี่ไม่หลีพึ่งแล้วนะพี่อ้อดู
ฮะ
ข้างขวาที่เป็น
ไม่ข้างขวามันผ่าไปแล้วไง
ข้างขวาผ่าไปแล้วข้างซ้ายที่ยังไม่ผ่าแต่กำลังจะเป็นอีกอะไรเงี้ยเราต้อง
เออไม่เป็นไรข้างซ้ายเพราะว่าข้างซ้ายมันก็จะ มันเห็นหยักย่ายอยู่อะไรเงี้ยอันนี้
ระวัง
ข้างซ้ายอยากย้ายมันออกไปยัง
อันนี้ ไม่มีตอนนี้ไม่มี
อ่ะไม่มีก็ถือว่าดีแล้ว เพราะว่าก่อนทำมีอยากย้ายไง
ใช่
พอทำปุ๊บผมอัดพลังจิตเข้าไปอยากย้ายมันก็ไม่มีแล้ว มันก็โล่งแล้วฝั่งซ้ายทีนี้ฝั่งขวาตอนนี้มันก็ไม่มีอะไรอยู่นี่จริงหรือเปล่าเราอย่าไปกังวล
ค่ะ
นอกจากว่ามันรู้สึกว่ามันจะเป็น มันจะเป็นก็ค่อยค่อยมาหาไง
อ่าโอเค
เราก็กันไว้
โอเค
แต่นี่ผมก็ว่าก็ดีก็กันในระดับหนึ่งแล้ว
แต่เขาไม่หลีแล้วนะพี่อ้อข้างเนี้ย
ไม่ต้องไปกังวลหรอก
เมื่อกี้เขา
นะครับ
ถือว่าดีแล้ว
มาหลีข้างเนี้ยเขาตาหลีข้างเนี้ย
มันอยากย้ายไม่มีฝั่งซ้ายก็จบแล้ว
ปกติแล้วอะ
โอเค
เราก็จะมองโล่งเนาะ
ได้
ได้เลยเนาะโชคดีนะจ้ะ
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
อ่ะ
ครับ